สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ UTeach We Teach Everything จะมาสอนเกี่ยวกับข้อสอบ TGAT Eng TGAT Eng เนี่ยได้บอกไปแล้วว่าในข้อสอบ TGAT Eng เนี่ยมีอะไรกันบ้างอ่ะเรามาทวนสักหน่อย ข้อสอบ TGAT Eng นะคะก็จะมี reading ทั้งหมด 30 ข้อ เป็นการเติมข้อความก็คือ text completion 15 ข้อ แล้วก็ reading comprehension ก็คือการอ่านจับใจความ 15 ข้อ ต่อจากนั้นก็จะเป็น speaking อีก 30 ข้อ speaking เนี่ยค่อนข้างจะง่ายนะคะ ชิลๆอ่านไม่ยากเท่าไหร่ เป็น short conversation 10 ข้อ ประมาณสัก 3 บทสนทนา long conversation เนี่ยเป็น conversation แบบยาวก็คือมีสัก 2 บทสนทนานะคะ มีทั้งหมด 30 ข้อนะอ่ะในเวลา 60 ข้อในเวลา 1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น manage เวลาของเราให้ดีๆอ่ะมาดูกันที่ short conversation เป็นไง จริงๆ แล้วข้อสอบ short conversation เนี่ยเป็นข้อสอบที่ดีนะคะ เพราะว่าเอาการสื่อสารในชีวิตประจำวันเนี่ยเอามาออกข้อสอบจริงๆ เพราะฉะนั้นค่อนข้างดี มาดูกันมีอะไรบ้าง หัวข้อมันเป็นไง A good deal a good deal อ่ะโอเค มันเป็นดีลที่ดีนะ มาดูกันมันดีลที่ดียังไง A Have you found a new apartment yet? เธอได้หา new apartment เนี่ยเจอหรือยัง หา apartment ใหม่เจอหรือยัง ที่อยู่ใหม่เจอหรือยัง B ตอบว่า Yeah, I finally found a cheaper one, only $700 a month, all bill included, plus it's a two bedroom. เขาก็บอกว่าใช่ ก็คือในที่สุดเนี่ย ฉันก็ได้เจอสถานที่ที่มันถูกกว่าที่ที่อยู่นะ แค่ 700 ดอลลาร์ต่อเดือนเท่านั้นเอง แล้วก็ทุกๆอย่างเนี่ยรวมอยู่ในบิลเนี่ยแล้วก็คือเดือนละ 700 รวมค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเน็ต ค่าทุกอย่างแล้วค่าส่วนกลางอ่ะ แล้วก็บวกด้วยมีอะไร มีตั้ง2ห้องนอนนั่นเอง A ก็ตอบว่า Wow, that's a good deal. มันเป็นดีลที่ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ answer ข้อที่ 1 B ตอบว่า Yeah, but I still want a bigger fridge. I wanna get a cheap one, but I haven't seen anything within my budget yet. ก็คือเขาก็บอกว่า B บอกว่าใช่ แต่ว่าก็ยังอยากได้ตู้เย็นที่มันใหญ่ขึ้น ฉันต้องการที่เนี่ยอยากได้ที่มันถูกด้วยนะ แต่ฉันยังไม่ได้เจอตู้เย็นตู้นั้นเลยที่มันอยู่ใน budget ของฉัน อยู่ในวงเงินของฉัน อ่ะ มา A บอกว่า You know what แล้วก็ answer ข้อที่ 2 นะคะ Until you find one. B Really? Thanks, I appreciate it.
B บอกว่า จริงไหมอ่ะ ขอบคุณนะ ฉันแบบชื่นชมคุณมาก อันนี้จริงๆมันเป็นคำว่าขอบคุณนะ I appreciate it ไม่ได้แปลว่าฉันชื่นชมมันมากไม่ใช่ แปลว่าขอบคุณเธอมากๆเลยมาดู choice ข้อที่หนึ่งกันดีกว่าว่ายังไงมา A บอกว่า "Wow, that's a good deal." B "Yeah, but I still want a bigger, bigger fridge." อ่ะ A บอกว่า choice A ว่าไง Did you buy it? เธอได้ซื้อมันไหมอ่ะมา อันนี้เธอได้ซื้อมันไหม เธอได้ซื้อห้องนี้หรือยังอ่ะอาจจะจริงก็ได้ อาจจะถูกก็ได้นะ ติ๊กไว้ก่อนว่าถูก B Are you kidding? เธอล้อฉันเล่นหรือเปล่า การซื้ออพาร์ตเมนต์ครั้งนี้ไม่ได้ล้อเล่นแน่ๆเลย เขาบอกว่ามันถูกแล้วก็มีข้อมูลทุกอย่างแล้วไม่ได้ล้อเล่นนะอ่ะ Is it really cheap? เขาถามว่ามันถูกจริงๆหรอ เอ้า B ก็ตอบแล้วว่ามันถูกไง เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามย้ำ มันถูกจริงๆ D Is it serious? มันจริงจังใช่ไหม อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกันอ่ะไม่เกี่ยว มันจริงจังใช่ไหมไม่เกี่ยวกันถูกไหมคะอ่ะมาดูกันที่ choice E Is it furnished? Furnishes อันนี้ก็คือ furnish รู้จัก furniture ใช่ไหม furnish เนี่ยก็มาจาก furniture หมายความว่าไง ห้องเนี้ยมันถูกตกแต่งหรือยัง ก็คือมีโต๊ะตู้เตียงอยู่ข้างในตกแต่งแบบอย่างสมบูรณ์เข้าไปอยู่ได้เลย ลากกระเป๋าแค่ใบเดียว หรือยังอ่ะ อันนี้เก็บไว้น่าจะใช้ได้ มาดูกันว่าข้อไหนถูกระหว่าง A กับ E นะอ่ะมาดูกัน Wow, that's a good deal. Did you buy it? B Yes, but I still want a bigger fridge. เขาตอบ ใช่ แต่อะไรยังอยากได้ตู้เย็นที่มันใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นถามว่าเธอซื้อหรือยังได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าเขายังลังเลอยู่เลยว่าอยากได้ตู้เย็นที่มันใหญ่กว่านี้อ่ะมาดู E ซิว่า E ถูกต้องจริงๆไหม Is it furnished? มันถูกตกแต่งหรือยัง B บอกว่าใช่ แต่ว่ายังอยากได้ตู้เย็นที่มันใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้น E ก็คือถูกต้อง 100%ตอบข้อ E นะคะน้องๆอ่ะมาต่อกันที่ choice ข้อที่ 2 You know what? Choice ข้อที่ 2 Until you find one เธอรู้หรือเปล่า จนกระทั่งเธอหาตู้เย็นตู้ใดตู้หนึ่งเจอ B ก็บอก Really? จริงๆเหรอ Thanks, I appreciate it. ขอบคุณเธอมากๆเลยนะ มาดู choice กัน A You don't need one. เธอไม่ต้องการหรอกตู้เย็นตู้นั้นอ่ะอาจจะไม่ต้องการก็ได้ You don't have to cook. อันนี้เกี่ยวข้องกับตู้เย็นไหม ไม่เกี่ยวข้องกับตู้เย็นนะ C I've an extra one you can use. ก็คือเนี่ย extra one ก็คือฉันมีตู้เย็นอีกหนึ่งตู้ที่เธอสามารถเอาไปใช้ได้อ่ะเก็บไว้ก่อน D You need to get a brand new one. เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวเขาอยากได้ตู้เย็นที่ใหญ่แล้วก็ ที่ใหญ่แล้วก็ถูกด้วย เพราะฉะนั้น brand new ไม่น่าจะถูกนะอ่ะโอเค E I can stay with you อันนี้เกี่ยวไหม อันนี้ก็ไม่เกี่ยว นอกเหนือบทสนทนานะ เพราะฉะนั้นข้อไหนถูกบ้าง 50 50 A กับ C อ่ะ มาดูกัน A You know what you don't need one until you find one มันมีคำว่า until you find one เห็นไหม จนกระทั่งเธอหามันเจอ เพราะฉะนั้นเธอต้องการไหม เธอยังต้องการนะ ไม่ใช่เธอไม่ต้องการเลย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผิดโอเคไหม ข้อ C มาดูกันข้อ C ถูกไหม You know what I've an extra one you can use เธอรู้หรือเปล่า ฉันมีตู้เย็นอีกหนึ่งตู้นะ จนกระทั่งเธอหามันเจอ B ก็บอกว่า จริงๆไหมอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะเธอเป็นเพื่อนที่ดีมากๆอ่ะ เพราะฉะนั้นตอบข้อไหน ข้อ C แน่นอนถูกต้อง 100%นะ อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้น a good deal Short conversation for today ก็ประมาณนี้ง่ายๆ สั้นๆ ได้ใจความ แต่ว่าถ้าไปสอบจริงๆ ไม่ต้องแปลทุกประโยคก็ได้นะคะ แค่อ่านคร่าวๆ แล้วก็จับใจความสำคัญที่ตรงที่เขาจะถามว่าถามตรงไหน อ่ะ โอเคไหม เพราะฉะนั้น that's it for today. See you the next video. Bye bye. Thank you.